มามาต่อกันอีกกันอีกคลิปหนึ่งนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมาบอกว่าเฮ้ยมันจะต้องแชร์ยังไงมันมีมันมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วสำหรับใครที่แบบเอ้ยคลิปนี้มันมันเลื่อนผ่านไปอะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่าคลิปที่แล้วที่กรสอนว่าเฮ้ยมันจะมีวิธีการง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยแบบว่ามีรายได้เข้ามานะครับแล้วก็อันดับแรกเลยคือทุกคนอ่ะมีช่องทางหรือแพลตฟอร์มต่างๆอยู่แล้วเนาะแต่หลักๆเลยก็จะเป็น Facebook นะครับก็ Facebook ส่วนตัวหรือ Facebook Fanpage ที่ทุกคนมีอยู่นะครับก็สามารถที่จะเอาช่องทางนั้นมาทำการโปรโมทหรือว่ามาทำการแบบว่าแชร์ลิงก์ได้เลยนะฮะแบบง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องซับซ้อนและที่สำคัญเราสามารถที่จะซื้อแล้วค่าคอมมิชชั่นเราก็ได้ด้วยนะครับเนื่องจากเราทั้งเป็นผู้ซื้อเป็นผู้โปรโมทเราก็ได้ทั้งสองช่องทางเลยเราจะซื้อหรือเราจะโปรโมทเราก็ได้ค่าคอมเหมือนกันเลยนะฮะอ่ะตามนี้ เมื่อทุกคนสมัครแล้วใช่ไหมเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วที่กรสอนว่าทุกคนสมัครแล้วใช่ปะเดี๋ยวนี้กรจะลองอ่ากรจะสาธิตให้ดูกันละกันว่าเฮ้ยทุกคนจะสามารถแบบว่าเอามาโปรโมทยังไงอันนี้กรจะเลือกเป็นของ เอ เอส อันนี้นะครับกรจะเลือกอ่า เอ เอส ทำการโปรโมทนะ ก็คลิก เอ เอส ไปใช่ไหมเมื่อทุกคนสมัครแล้วบัญชีทุกคนลงทะเบียนอะไรเสร็จสรรพทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ขออนุญาตไม่เปิดนะเพราะว่ามันมันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะฮะมันมีทั้งเอ่อเลขบัตรเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีทั้งเลขบัญชีอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นข้อมูลส่วนตัวขออนุญาตไม่เปิดตรงนั้นนะครับแต่ทุกคนสามารถไปดูได้แล้วก็เมนูอ่านง่ายทุกคนเมนูอ่านง่ายมากไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะซับซ้อนยังไงนะเอาเป็นว่า ก่อนจะโปรโมทโพสต์ของ เอ เอส กันละกันเมื่อก่อนมาที่โพสต์ เอ เอ แล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะฮะก่อนก็จะโปรโมทอันนี้นะครับเป็น Galaxy เอส ยี่สิบสอง Series นะครับก็ก่อนจะโปรโมทลิงก์นี้นะครับก็ก่อนก็กดไปมันอยู่ตรงนี้ทุกคนทุกคนสามารถที่จะดาวน์โหลดตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวก่อนจะชี้ให้อ่ะกดกดลูกศรนี้เพื่อจะดาวน์โหลดรูปภาพและทำการโปรโมทหรือใครอยากจะโปรโมทแบบลิงก์เพียวๆก็กดนี้เลยคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะทุกคนเนี่ยตรงเนี่ยตรงมุมเนี้ยก็กด copy ลิงก์นี้แล้วก็เอาไปโพสต์หน้า Facebook ส่วนตัวอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับหรือนี่เลยสองช่องทางที่กรพูดถึงนี้ทั้งซ้ายและขวาตรงนี้นะฮะจะซื้อเพื่อรับรายได้ก็คือ เราสามารถรายได้เนี่ยสามารถเป็นค่าคอมมิชชั่นให้กับตัวเราด้วยเราสามารถซื้อได้แล้วเราก็มีค่าคอมให้กับตัวเราเองด้วยหรือเราจะแชร์ไปแบ่งปันกับเพื่อนๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือทั้งสองช่องทางนี้เราสามารถที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทั้งคู่เลยนะครับอืม ว่าเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่แบบว่าทำ affiliate นะครับเอ่อหรือว่าทำการตลาดเนี่ยทำการโปรโมทแล้วได้ค่าคอมเนี่ยง่ายๆนะครับสมัครง่ายไม่ยุ่งยากนะครับใครที่สมัครแล้วบอกว่าสมัครไม่ได้ค่ะพี่หรือว่าจะทำไงมันสมัครไม่ได้เลยค่ะอะไรเงี้ยก็ให้ทุกคนเปลี่ยนอีเมลหรือสมัครอีเมลใหม่เพราะกรก็เป็นเหมือนกันว่าเฮ้ยมันสมัครแล้วมันไม่ได้มันสมัครไม่ได้เพราะฉะนั้นกรก็เลยเปลี่ยนอีเมลสมัครใหม่ทั้งหมดเลยตามนั้นมันก็เลยสมัคร Affiliate Influencer ได้แค่นั้นเองนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้มาบอกมาแชร์มาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ